ไม่อย่าเรียกลุงดิ เรียกพี่ <laughs> เราเล่นเรียกได้เรียก เขินคุยคนเดียวใช่รู้ได้ไงเนี่ย เขินนะเนี่ยคุยคนเดียวจริง วันนี้ ไม่ได้ให้คิงมาเพราะว่ามันมาแล้วมันพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เปล่ามันติดงานวันนี้นะก็เลยไม่ได้มาด้วย ไม่ต้องเขินเหรอ ดู2,000กว่าคน เรียกพี่ก็ได้ถ้าให้15,000โอ้โห อันนี้ออกแนวแบบขอตังค์ปะเนี่ย ทำไมถึงคิดว่าต้องมาเสื้อเทาอ่ะปกติใส่เสื้อเหลืองนะเวลามาเนี่ย ใช่ วันนี้ตื่นสายครับก็ ตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย ก็ กินซาโน่ก่อนเลยครับ สวัสดีครับ คุณ เขากิน จริงๆกินทุกวันจะดีนะครับกินเป็นประจำ วันเว้นวันก็ได้นะฮะเพราะว่า มันจะช่วยเรื่องสุขภาพด้วยช่วยเรื่องกระดูกด้วยเพราะว่ามันมีวิตามินหลายตัวมากครับแล้วก็ ทำให้แบบผิวพรรณเราก็ดีด้วยนะครับแล้วก็ ดูสดชื่นด้วยถ้ากินเป็นประจำนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยว เรามาเริ่มจับรางวัลผู้โชคดีดีกว่านะครับเพราะว่า เยอะมากจริงๆวันนี้ คือ อยากแจกทองแล้วเพราะว่า อยากจะขอบคุณใน1ปีที่แบบ แฟนๆได้ ซื้อซาโนพลัสนะครับ ก็เลยรู้สึกแบบจะเอาอะไรขอบคุณเขาดี อย่างเงี้ยฮะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษให้ อย่างน้อยเขาจะได้แบบรู้สึกว่า ได้ใช้ของผมแล้วก็ สุขภาพก็ดีด้วยแล้วก็ยังได้แบบได้ของกลับไปด้วยอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ เหมือนกับ ให้ทองมันก็เหมือนเก็บไว้ได้มันมีค่ามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย เลือกที่จะให้เป็นจี้ทองกับสร้อยทองครับ เริ่มจับเลย อันนี้ก็เยอะกว่าเดิมอีก มีคนส่งเข้ามาเยอะกว่าเดิมอีกนะ วันนี้ผู้โชคดีจะเป็นจังหวัดอะไร เดี๋ยวก็ มาดูกันนะครับ ทานข้าวยังคะ ยังไม่ได้ทานเลย ไม่ได้อายเลยใครบอกอายไม่ได้อาย แต่หนวดนี่คือยังไม่ได้โกนจริงๆนะครับเนี่ย ลงทะเบียนก่อกันดีแล้วอ๋อ ก่อกันดีก็ นะครับก็ จริงๆก็ จะเต็ม 3,000 แล้วครับก็ ขอบคุณนะครับที่ไปลงทะเบียนกันไป ร่วมทำบุญกันนะครับเพราะว่า หนึ่งอย่างก็คือเวลาคุณลงทะเบียนก่อกันดีเนี่ย แล้วไปดูฟุตบอลด้วยกันมันก็เหมือนกับแบบ เราได้ไปช่วยโรงเรียนหรือช่วยโรงพยาบาลด้วยเพราะ เราไป1คนเนี่ยเราเหมือนกระจายเงิน250ในการทำบุญครั้งนี้นะฮะ ถ้าเราไปเราก็เหมือนมีส่วนร่วมในการทำบุญ ด้วย แล้วก็อาจจะได้ร่วมสนุกในสนามนะครับได้พบปะกันได้เจอเพื่อนๆนักแสดง ที่ไปด้วยกันนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมดีๆปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ขอบคุณนะครับที่ไป ร่วมทำบุญด้วยกัน นะฮะสำหรับก่อกันดีปีนี้นะครับปีที่2นะฮะ เดี๋ยวเสื้อกำลังออกแบบอยู่ก็มีเพื่อนๆนักแสดงหลายคนวาดรูปมาก็บางคนก็วาดเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง <laughs> แต่ก็น่ารักดีครับแต่เดี๋ยวผมรวบรวมรูปวาดของเพื่อนๆแล้วก็เอามารวมใส่ในเสื้อตัวนี้นะครับก็เฉพาะสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วไปงาน ที่ราชบุรีนะครับ ปลายปีเดี๋ยวเจอกันครับผม ดาวนะคะเรียกสักครั้งดาวดาว ดาวไหนก็ไม่รู้ วันนี้หนูใส่เสื้อสีเหลือง อะไรเนี่ย หนวดหนวดนี่จริงๆนิดเดียวนะเนี่ย ไม่ได้โกนมาแค่วันเดียวเองนะเนี่ยมันขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่ะ กินแล้วสดชื่นอร่อยขอบคุณครับ ชงกินเองและชงให้แม่กินด้วยดีมากเลยจริงๆจะบอกว่าแบบ คนที่มีอายุหน่อย ผู้หญิงก็ดีนะครับผู้ชายก็ดีแต่ผู้หญิงก็จะดีมากเพราะว่า เหมือนกับเราเหมือนกับผู้หญิงจะเหมือนเสียเลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องกระดูกเรื่องอะไรมันก็จะแบบมี ทำให้ตอนแก่มีผลนิดนึงนะฮะเท่าที่ได้ยินมานะฮะแต่ตัวนี้จะช่วยเหมือนกับว่าช่วยทำให้มวลกระดูกแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กินเป็นประจำก็ทำให้เหมือนกับเรากิน นมกินอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะมันก็จะมีวิตามินดีมีแคลเซียมสูงนะครับ โอ้บอกภาคด้วยนะคราวนี้ แย่แล้ว อันนี้อาจจะบอกถูกก็ได้ภาคอ่ะ โอเค ร่วมลุ้นกันคนแรก จริงเหรอหนวดดีเหรอเนี่ยไม่ได้จับสักทีเนี่ยมัวแต่คุย ขอคนพิจิตรก่อนได้ไหม โอเค ถ้าจับคนพิจิตรได้ เดี๋ยวไปแจกเลย ไปให้ถึงที่เลย เอาละคนแรก
อันไหนก่อนจี้หรือสร้อย
เอาอะไรก่อน คนแรกนะครับจี้ ตัว P นะครับตัวนี้ กี่รางวัลนะฮะ4รางวัลนะครับวันนี้4รางวัลที่ตัว P คนแรก มาแล้ว All for you เหมือนเดิม ไม่ใช่พิจิตรนะครับ คนแรก ปทุมธานีนี่เองนะครับ คุณ ดวงใจ สิริหงสุวรรณนะครับ ลำลูกกาปทุมธานียินดีด้วยครับมี เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับนี่ฮะ คุณ ดวงใจนะครับ ดีใจด้วยครับผม คนแรกได้จี้ตัว P ไปนะครับรางวัลแรก อ๋อ ไป ทีมงาน คุยเก่งนี่คุยไม่เก่งเลยเนี่ย ไม่มีใครเปิดมุกตบมุกให้เลยดีแล้วไม่ต้องมีหรอกคุยคนเดียวเนี่ยแหละ จองที่พักราชบุรีแล้วโอเค ออกอีเวนต์บ่อยๆหน่อย อ๋ออีเวนต์เหรอก็ ไม่มีคนจ้างเลยอะนะ ก็เลยไม่ได้ไป <laughs> ฮะ ลุงไปวิ่งมาหายเหนื่อยยังคะ หายแล้วครับไม่ทำเสื้อขายเหรอไม่ทำเสื้อขายนะ พรุ่งนี้พร้อมปั่นจักรยานหรือยังโหสบายมากนี่วิ่ง โหดกว่าปั่นจักรยานอีก คนที่สองนะครับ คนที่สองจะเป็นใคร คนที่สอง ลงลึกๆเลย นครพนมจังหวัด ภาคไหนเหนือวะ จังหวัด อยู่ภาคไหนเดี๋ยวขอคิดก่อนได้ปะ
นครพนมอีสาน